เมนูนี้อร่อย เนียน นุ่ม ละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ แต่เตือนไว้ก่อนเลยนะ ก็ทำยากอยู่เหมือนกันค่ะ อะไรจะขู่กันตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำครีมชีสยี่ห้อที่ชอบมา 125 กรัม หรือครึ่งก้อน ตามด้วยเนยจืด 20 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะกับอีก 1 ช้อนชา นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ 75 ml เนย นม ครีมชีส ต้องตั้งทิ้งไว้จนหายเย็นก่อนใช้งานนะคะ นำน้ำใส่หม้อแล้วตั้งไฟให้น้ำร้อน น้ำไม่จำเป็นต้องเดือดนะคะ เอาแค่พอร้อนพอ นำชามที่มีส่วนผสมอยู่วางลงไปค่ะ คนจนกระทั่งครีมชีส เนยละลายเข้ากันดี ตอนนี้เปิดแก๊สใช้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ หรือว่าจะปิดแก๊สก่อนเลยก็ได้ค่ะ เอาไว้ถ้ารู้สึกว่าความร้อนมันน้อยเกินไปเราค่อยเปิดแก๊สอีกทีก็ได้เนาะ คนจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าครีมชีสบางยี่ห้อ คนแล้วเขาจะไม่เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ มันจะยังมีเป็นเม็ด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 หลงเหลืออยู่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยทิ้งเลยไหมคะป้าไม่ต้องนะคะ
ยัง
ใจเย็นก่อน เสียดายของครีมชีสมันแพง เดี๋ยวเอาไปกรองก็ได้ค่ะ เมื่อเนย ครีมชีส และนมละลายเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ยกลงจากน้ำร้อนได้เลย ใส่ไข่แดงลงไป 2 ฟอง ป้าใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์ 2 แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้ว นำแป้งข้าวโพดมา 24 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ร่อนลงไปในชามผสม คนให้เข้ากัน แล้วก็นำส่วนผสมที่ได้มากรองค่ะ กรองเสร็จแล้วพักไว้ก่อนจ้า นำไข่ขาวมา 2 ฟอง ป้าใช้ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์ 2 เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวเศษ 1/4 ช้อนชา ตีจนกระทั่งเป็นฟองขาวๆค่ะ แนะนำให้ใช้เครื่องตีนะ ใช้ตะกร้อมือกลัวว่าจะไม่ไหวค่ะ ตีให้ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ จากนั้น เติมน้ำตาลทรายลงไป 60 กรัม หรือเศษ 1/4 ถ้วยตวง แนะนำว่าให้ใช้น้ำตาลทรายเกล็ดเล็กๆนะคะ ใครไม่ชอบหวานลดปริมาณน้ำตาลทรายลงได้เด้อ ตีต่อไปค่ะ จนกระทั่งตั้งยอดแบบในคลิป คือการเติมน้ำตาลทรายนะคะ บางทฤษฎีบอกว่าให้ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายลงไปทีละน้อย แต่ตัวป้าเองอะค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะ มักจะเจอปัญหาว่าบางทีเนี่ยค่อยๆเติมน้ำตาลทรายลงไป ปรากฏว่าเติมช้าไปหน่อยค่ะ ไข่ขาวตั้งยอดแข็งเกินไป
แล้ว
เมื่อไข่ขาวตั้งยอดแข็งเกินไป ปัญหาที่ตามมาก็คือเมื่อนำไปอบหน้าขนมมันจะแตกจ้า ตรงนี้เอาเป็นว่าแล้วแต่สะดวกแล้วกันเนาะ จะเติมทีเดียวหมด หรือจะค่อยๆเติม ลองทำแล้วสังเกตด้วยตัวเองดูก็ได้ค่ะว่าชอบแบบไหน ตีให้มันตั้งยอดได้ประมาณนี้นะคะ ตัวไข่ขาวที่ตีได้จะเนียนๆแล้วก็เงาๆเลยค่ะ แบ่งส่วนผสมของไข่ขาวที่ตีได้มา1ใน3ค่ะ ใส่ลงไปในส่วนผสมของครีมชีสที่เตรียมไว้ แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ นำไข่ขาวส่วนที่เหลือเทใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากัน การตีไข่ขาวสำคัญนะคะ ถ้าไข่ขาวตั้งยอดอ่อนเกินไปเนี่ย หน้าขนมมันก็อาจจะเหี่ยวย่นได้ การตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันช่วงนี้ก็สำคัญค่ะ ถ้าตะล่อมแรงเกินไป ตัวไข่ขาวที่ตีไว้มันฝ่อ หรือมันยุบตัวลง หน้าขนมที่ได้ก็อาจจะเหี่ยวย่นได้เช่นกันค่ะ ในการตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันช่วงท้ายแนะนำว่าให้ใช้พายยางช่วยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมบางส่วนมักจะไปติดอยู่ข้างๆโถตีนะจ๊ะ เทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถ้วยที่จะใช้อบเลยนะคะ ป้าใช้เป็นถ้วยขนาด 130 ml มันเป็นถ้วยพุดดิ้งที่อบได้ แต่ว่าจะต้องอบแบบรองน้ำมาจาก
สั่ง
Shopee ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ 1 ถ้วยป้าตักเนื้อแป้งใส่ประมาณ 65 กรัม ถ้วยแบบนี้เขาเขียนว่าสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ 1-3 ครั้งนะจ๊ะ ยังไงสอบถามรายละเอียดกับร้านค้าอีกทีเด้อ ป้าไม่ได้ขาย บางครั้งนะถ้าตีไข่ขาวไม่ได้ที่ ตีไข่ขาวอ่อนเกินไป ตะล่อมส่วนผสมแรงเกินไปชั่งน้ำหนักดู 65 กรัม เนื้อขนมที่ได้นะคะ จะน้อยกว่าที่เห็นในคลิปเยอะเลยค่ะ ทั้งๆที่หนัก 65 กรัมเท่ากัน 65 กรัมของป้าจะได้ขนมเกือบเต็มถ้วยแบบนี้เลยนะจ๊ะ อาจจะกระแทกพิมพ์เบาๆเล็กน้อยก่อนนำไปอบค่ะ นำผ้าสะอาดหรือทิชชู่หนาๆปูรองลงไปบนถาดที่เราจะใช้อบ นำขนมที่เตรียมไว้วางลงไป สามารถใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยเขี่ยไล่ฟองอากาศได้นะคะ บางคนอาจจะใช้เทคนิคหลังจากตีไข่ขาวจนตั้งยอดตามต้องการแล้วเนี่ย ตีไข่ขาวด้วยสปีดต่ำๆอีกสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศแบบนั้นก็ได้ นำน้ำร้อนเทลงไปค่ะ เอาแค่ให้มันชุ่มตัวกระดาษทิชชู่หรือผ้าที่ปูรองด้านล่างไว้ก็พอ สังเกตดูนะคะ ป้าเติมแค่พอชุ่มๆกระดาษทิชชู่ของป้านะคะ แล้วหยุดเติม ถ้าเกิดว่าอบไปแล้วน้ำมันแห้ง เติมน้ำร้อนเพิ่มได้ในระหว่างอบเล็กน้อย เติมน้ำร้อนเยอะกว่านี้ได้ไหมป้า คือจริงๆมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าก้นของขนมที่ได้มันก็จะแฉะขึ้นนะคะ มาดูการอบขนมกันค่ะ ก่อนเริ่มลงมือทำตัวส่วนผสมเค้กนะคะ ให้เปิดเตาอบวอร์มรอไว้ก่อนเลยนะ นำขนมเข้าอบที่ 100 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลา 30 นาที จากนั้นหมุนปุ่มปรับอุณหภูมิค่ะ ปรับไปที่ 120 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วจับเวลาอบต่ออีก 40 นาทีต้องนำขนมออกมาจากเตาอบนะคะ
ไม่
อบต่อเนื่องไปเลยนะ จากนั้นหมุนปุ่มปรับอุณหภูมิอีกรอบค่ะ ปรับไปที่ 140 องศาเซลเซียส แล้วอบต่ออีก 20 นาที หน้าขนมจะได้สีเข้มขึ้น การอบขนมถ้าใช้ไฟแรงไปหน้าขนมมันอาจจะแตกได้นะคะ เตาใครเตามัน เตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ให้ทดลองปรับด้วยตัวเองอีกที ถ้าเกิดว่าหน้าขนมมันแตก ขนมแอบหายไปชิ้นหนึ่งนะคะ พอดีป้าแงะออกมาเทสก่อนเวลานิดหน่อยค่ะ นำขนมออกจากเตาอบแล้วตั้งทิ้งไว้สักครู่ให้คลายร้อน ตัวขนมเขาจะยุบลงเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ เมื่อขนมมันคลายร้อนพอที่จะจับได้แล้วเนี่ย ก็เคาะเอาขนมออกจากพิมพ์เลยค่ะ อย่าแช่ทิ้งไว้ในพิมพ์นาน เดี๋ยวก้นมันจะแฉะ คืออบเสร็จเนี่ย ก้นมันก็จะแฉะอยู่แล้วนะคะ เมื่อเทียบกับผิวด้านบน เพราะว่าผิวด้านบนเขาโดนไฟอะค่ะ แต่ว่าก้นขนมเนี่ยมันอยู่บนถาดที่มีน้ำอยู่นะคะ ดังนั้นมันจะแฉะกว่าด้านบนอยู่แล้ว แต่มันก็จะไม่ได้แฉะแบบเหลวเป๋วนะคะ มันก็จะออกแบบฉ่ำๆหน่อย ถาดที่ป้าใช้รองอบขนมนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะเติมน้ำไปแค่ไม่เยอะนะ แค่พอแบบชุ่มๆทิชชู่ใช่ไหมคะ แต่อบเสร็จเห็นไหม น้ำก็ไม่ได้แห้ง ทิชชู่ไม่ได้ไหม้นะคะ ถ้าเกิดว่าระหว่างอบน้ำมันแห้งเกินไป เติมน้ำร้อนเพิ่มได้เล็กน้อยเด้อ กลับมาที่ตัวขนมของเราค่ะ หลังจากตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งคลายร้อนเล็กน้อยแล้วนะคะ ขนมหดตัวลงเห็นไหม ให้ทำการเคาะพิมพ์ค่ะ ตบตบตบ เคาะเคาะเคาะที่ก้นพิมพ์แบบนี้นะคะ ขนมก็จะค่อยๆไหลออกมา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปกระแทกกระทั้นเขานะคะ เดี๋ยวมันจะเละซะก่อน นี่ออกมาแล้ว จับเบาๆนะคะ ขนมเขานุ่มนิ่มมากๆค่ะ เดี๋ยวมันจะเสียทรง น่ากินไหมล่ะ อยากให้ดูก้นขนมนิดนึงนะคะ มันแฉะก็จริงค่ะ แฉะกว่าผิวด้านหน้าแต่ไม่ได้แฉะมากมาย เมื่อวางบนจานเห็นไหมคะ เขาก็ไม่ได้แฉะติดจานนะ อุ๊ย ลืม ขนมชิ้นอื่นๆ อย่าลืมรีบเคาะออกมาจากพิมพ์ด้วยจ้า ขนมตัวนี้เขาต้องการความอ่อนโยนละมุนละไมนะคะ อย่าไปทำตัวแข็งข้อกับเขาค่ะ อย่างเช่นชิ้นเนี้ยป้าแอบดันหน้าขนมเพื่อที่จะเอามันออกมาจากพิมพ์ผลคือเนี่ยค่ะ เละ เนื่องจากว่าก้นขนมจะแฉะกว่าหน้าขนมอยู่แล้ว ภาชนะที่ใช้รองขนมสำคัญนะคะ อย่างเช่นจานใบเนี้ย เรียบเงามัน เมื่อวางขนมลงไปอะค่ะ ก้นขนมมันจะไม่แฉะติดจาน แต่เมื่อลองเปลี่ยนจานมาใช้จานที่มีความด้านมากกว่า ขนมชิ้นเดียวกันนะ มันติดกับจานค่ะแบบเนี้ย ไม่แนะนำให้ใช้กระดาษนะคะ เพราะว่ามันจะติดหนักมากเลยค่ะ เอาง่ายๆ อาจจะวางลงบนถุงแกงก็ได้นะคะ มันก็จะไม่ติดจ้า อยากให้ดูอันนี้นิดนึงนะคะ ป้าเพิ่มปริมาณของน้ำร้อนที่เทลงไปในถาดเพื่อใช้รองอบค่ะ ผลออกมาเนื้อขนมที่ได้นะคะ ก้นเขาแฉะขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดูนะ เมื่อนำขนมออกมาจากพิมพ์ ดูเหมือนปกติใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองพลิกกลับด้านขนมดูนะ เนื้อขนมแฉะติดถุงมือเลยจ้า เห็นไหม แล้วก้นขนมก็จะไม่เนียนไปด้วยจ้ะ ขนมที่ทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกินนะคะ ป้าว่าใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาทิ้งไว้สัก1คืนแล้วค่อยกิน ไม่รู้ป้าคิดไปเองหรือเปล่านะ ป้าว่าขนมมันอร่อยขึ้นค่ะ เผื่อใครอยากทำขายอันนี้เป็นกล่องเค้กส้มนะคะ ค้นเจอในบ้านพอดี เลยเอามาลองใส่ให้ดูก็โอเคอยู่นะ ขนาดไม่ทราบนะจ๊ะ ไม่ได้วัดไว้ขออภัยจ้า ตัวขนมอาจจะโรยด้วยบรรดาน้ำตาลโดนัทตกแต่งด้วยผลไม้ต่างๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตราปั๊มร้อนปั๊มให้เป็นรอยก็ได้ค่ะ แต่ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าตราปั๊มร้อนเกินไปหน้าขนมมันจะไหม้ลอกติดมากับตราปั๊มเลยค่ะ ตราปั๊มป้าสั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะจ๊ะ ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์จ้า เตานี้ป้าทำพลาดมานะคะ ตีไข่ขาวตั้งยอดน้อยเกินไป เพราะว่าโถที่ใช้ตีไข่ขาวอะค่ะ ไม่สะอาดมีเนยเกาะอยู่ค่ะ ทำให้ไข่ขาวมันอ่อนเกินไปนะคะ ดูหน้าขนมสิคะ ไม่เรียบเลยเห็นไหมตะปุ่มตะป่ำขรุขระ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูค่ะ เนื้อขนมเตี้ยนะคะ เห็นไหมทั้งๆที่ป้าชั่ง 65 กรัมนะ แต่เนื่องจากว่าตีไข่ขาวอ่อนเกินไปนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเตานี้ป้าปรับความร้อนความแรงของไฟที่ใช้อบด้วยค่ะ สังเกตขนมชิ้นซ้ายมือนะคะ เตาอบป้าไฟแรงเกินไปค่ะ หน้าขนมแตกแล้วจ้า
ก็
พวกนี้คือข้อผิดพลาดที่ป้าทำเองเจอเองนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้ดู ถัดมาค่ะ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันดีกว่า ตัวครีมชีส 1 ก้อน 250 กรัม ราคาเต็มมัน 165 บาทนะคะ ครึ่งก้อนก็ 82 บาท 50 สตางค์ แต่จริงๆ ช่วงที่ป้าซื้อมาเขาลดราคาอยู่แหละ เหลือก้อนละ 100 นิดๆ 129 อะไรประมาณนี้นะคะ เนยป้าใช้ของ Home Fresh 1 กิโล 170 บาท ใช้ไป 3 บาท 40 สตางค์ นมสด 3 บาท 75 สตางค์ ไข่ไก่ 7 บาท อิงจากราคาไข่ไก่เบอร์ 2 แบบยกแผงนะจ๊ะ น้ำมะนาว 1 บาท น้ำตาลทราย 1 บาท 50 สตางค์ แป้งข้าวโพด 1 บาท 65 สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 100 บาท 80 สตางค์ค่ะ 1 สูตรทำขนมได้ 6 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนค่าขนมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 16 บาท 80 สตางค์ แต่เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยมีค่าพิมพ์ด้วย เพราะว่าพิมพ์ 1 อันเขาบอกว่าใช้ซ้ำได้ 1-3 ครั้ง พิมพ์รูปหัวใจที่ป้าใช้หรือว่าจริงๆแล้วมันคือถ้วยพุดดิ้งทรงหัวใจ ขนาด 130 ml ตัวพิมพ์เปล่าๆเนี่ยมันใบละ 8 บาท ป้าสั่งจาก Shopee เดี๋ยวป้าตีไปว่าค่าส่งจะอยู่ที่ใบละ 8 บาทเลยนะคะ คือถ้าสั่งเยอะกว่านี้ค่าส่งหารออกมาแล้วมันก็จะถูกลงนะ เอาเป็นว่าพิมพ์รวมค่าส่งตกอยู่ที่ 16 บาทต่อใบ ถ้าใช้ซ้ำ3ครั้ง มันจะได้เป็นว่าค่าต้นทุนพิมพ์นะคะ ต่อ 1 ครั้งอยู่ที่ 5 บาท 33 สตางค์ ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบขนม 1 ชิ้น รวมพิมพ์ที่ใช้อบ ถ้าใช้พิมพ์ซ้ำ3ครั้งนะคะ จะอยู่ที่ 22 บาท 13 สตางค์ต่อชิ้น อันนี้คือคิดให้เฉพาะตัวเนื้อขนมแล้วก็พิมพ์นะคะ ที่ใช้ซ้ำ3ครั้ง ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดเองอีกทีค่ะ และคลิปนี้นะคะ คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่ากล่องที่ใส่ ค่าแพ็กเกจต่างๆ ค่าถุง ค่าช้อน ค่าสติกเกอร์ ค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ถ้าจะทำขาย ขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะคะ ป้าก็คงหากล่องสวยๆสักหน่อยใส่ค่ะ แล้วก็ขายสักแบบ 59 65 อะไรทำนองนี้ ดูต้นทุนค่ากล่องเอาเองนะจ๊ะ โอ๊ยป้าขายแพงไปขายไม่ได้หรอก โอ๊ยป้าขายถูกไปไม่ได้กำไร ก็ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ ดูต้นทุนวัตถุดิบของตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยจ้า เอ้ย ลืมบอกตัวนี้ป้าเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 4 วันลองชิมดูยังโอเคอยู่ยังไม่เสีย นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้ขออภัยค่ะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพิ่งนึกออกอีกอย่างค่ะ ถ้าอยากให้ก้นขนมแฉะน้อยกว่านี้อีกเนี่ย ให้ใช้เป็นพิมพ์โลหะนะคะ ที่มันสามารถอบได้โดยไม่ต้องรองน้ำ อบรองน้ำตามปกตินี่แหละค่ะ แต่สัก 10 นาทีสุดท้าย ลองนำขนมที่อบรองน้ำอยู่เนี่ยนะคะ ออกมาค่ะ อบบนถาดปกติไม่ต้องรองน้ำดู ป้าว่ามันน่าจะช่วยลดความแฉะของก้นขนมด้านล่างลงได้ แต่ถ้าใช้เป็นพิมพ์พุดดิ้งพลาสติกแบบที่ป้าใช้ในคลิปนี้เนี่ย มันจำเป็นต้องอบรองน้ำนะจ๊ะ ทำแบบนั้นไม่ได้ ไปจริงๆแล้วนะ ไม่หลอกแล้วค่ะ บ๊ายบาย